แต่ถ้าคุณเป็นซาโตชิแล้วมีโอกาสได้เลือกสามตัวนี้คุณจะเลือกตัวไหนจิ้มไปเลยครับตัว I ปั๊ม โหวตมาพี่นิกอยากดูว่าชอบตัวไหน สวัสดีครับผมนิกเองนะฮะแล้ววันนี้ครับใครที่เป็นแฟนๆของโปเกมอนนะครับมีของสะสมนะครับที่น่าติดตามมาอีกแล้วนะครับแล้วก็หาได้ใน เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้นด้วยนะครับก็เชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยเห็นกันบ้างแล้วนะครับแต่ว่าพี่นิกไปตามเก็บมาโฟกัส close up จัดมาเฉพาะนะครับโปเกมอน Starter Gen เจ็ด หรือที่เรารู้จักกันดีนะครับนั่นก็คือเคโรมัสึนะครับฟอกโกฮาริมารอนพิกาชูนะครับรวมไปถึงรูปโปเกบอลด้วยนะครับซึ่งทั้งเซตนี้ก็จะเป็นขนมนะครับนี่อย่างที่เราเห็นกันนะครับว่าเป็นโอเดนย่า Corn Snack นะครับขนมข้าวโพดอบกรอบนะครับรสคาราเมลนะครับก็มาในแบรนด์ของโอเดนย่าก่อนหน้านี้โอเดนย่าเนี่ยเราเคยรีวิวไปแล้วใช่ไหมครับที่พี่นิกไลฟ์สดเลยนะครับเป็น ฉากโปเกมอนนะครับซึ่งแบบพอต่อมาแล้วขนาดใหญ่มากเลยนะครับตัวนั้นน่าจะมีหลายแบบอยู่นะตัวนั้นมีหลายแบบมากๆเลยนะครับแล้วก็ พอมาถึงตัวที่เป็นยางลบนะครับก็ราคานะครับเพิ่มขึ้นมานะครับก็จากที่ชุดนั้นเป็นยี่สิบใช่ไหมครับชุดนี้นะครับอย่างที่เห็นนะครับในกล่องที่พี่นิกกำลังถืออยู่นี้ราคากล่องละยี่สิบห้าบาทนะครับแล้วก็มีให้สะสมด้วยกันนะครับโอ้โหเยอะมากเลยครับด้วยกันทั้งหมดสิบสองแบบเลยทีเดียวนะครับก็อย่างฝั่งนี้ครับก็จะเป็นพิคาชูล้วนๆเลยนะครับส่วนฝั่งนี้ใครที่ชอบนะครับตัว starter อย่างที่พี่นิกบอกครับเก็บมานะครับไม่ว่าจะเป็นเคโรมัสึไฮริมารอนนะครับลิซาดอนฟอกโกคาแม็กนะครับแล้วก็ ตัวที่เป็นโปเกบอลนะครับอย่างที่เห็นกันดีเลยแล้วก็ ชอบลายไหนก็เก็บได้เลยอย่างพิกาชูเนี่ยมีตั้งกี่ act เนี่ยสอง สี่ หกนะครับมีให้สะสมด้วยกันหนึ่ง หก action นะครับก็อันนี้น่าจะเป็นหนึ่ง action ที่สุดน่ารักนะครับพี่นิกก็เลือกมานะครับส่วนที่หน้ากล่องขนมครับมาที่กล่องขนมกันบ้างหน้ากล่องจริงๆมันก็จะมีหลายแบบแต่ว่าที่ไม่เลือกกล่องมาให้ครบทุกลายเพราะอะไรไหมเพราะว่าไอ้เจ้าตัวของแถมที่มาในกล่องมันก็จะได้ไม่เหมือนกันอีกนะครับก็ต้องมีการเลือกนะครับอย่างกล่องที่เป็นเซเลน่านะครับก็จะเห็นอย่างที่เห็นครับมีด้วยกันทั้งหมดสามกล่องเลยนะครับแต่ว่าตัวยางลบที่แถมมาก็จะต่างกันนะครับไม่ได้ซ้ำกันนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่านะครับเริ่มกันที่กล่องนี้เลยนะครับกล่องสีเขียวหน้ากล่องเป็นซีตรองนะครับแล้วก็ฮาริมารอนแล้วก็พิคาชูนะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกครับขนาด size mini เหมาะมือแล้วก็ขนาดกล่องเนี่ยพี่นิกลองเทียบแล้วเท่ากับตัวที่เป็น โมเดลสามมิตินะครับก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับ แพ็คก็จะคล้ายๆกันเลยแต่ตัวเนี้ยเราก็จะได้เห็นของแถมหน้ากล่องด้วยซึ่งเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเฮ้ย มันจะต้องได้ตัวนี้ชัวร์ๆแน่นอนนะครับอย่างตัวที่เป็นโมเดลสามมิตินะครับต้องบอกเลยว่าตัวนั้นต้อง random เอา พอเราสไลด์ออกมาครับเราก็จะเจอกับขนมก่อนนะครับก็ตัวนี้เป็นรสคาราเมลนะครับเป็นข้าวโพดอบกรอบโอเดนย่าน่าจะเคยทานกันอยู่แล้วเนาะแล้วก็ตัวนี้ครับยางลบมาพร้อมถาดสีสันสวยงามเลยนะครับสำหรับตัวยางลบนะครับก็ขนาดเหมาะมือเลยทีเดียวนี่แทบจะปิดตาได้เลยนะครับก็เป็นฮาริมารอนนะครับมี action เดียวนะครับมี แบรนด์ลิขสิทธิ์นะครับ กำกับไว้ว่าเป็นโปเกมอนนะครับก็เป็นลิขสิทธิ์แท้อย่างที่บอกครับทางโอเดนย่าก็ซื้อมาเรียบร้อยตัวความหนาก็มีเยอะขนาดนี้นะครับสูงมากเลยทีเดียวใครที่จะพกไปโรงเรียนก็ระวังหายด้วยนะครับพี่นิกแทบจะไม่กล้าเอาออกมาใช้เลยก็เก็บคืนกล่องตลอดนะครับ ตัวนี้อ่ะสามารถตั้งได้นะ เดี๋ยวเราลองตั้งให้ดูปุ่มไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า แต่น่าจะเห็นอยู่เนาะแล้วก็ตัวต่อไปที่เราจะแกะกันนะครับ ตัวนี้เลย เคโรมัสึนี่ก็เป็นตัวโปรดนะครับ เชื่อว่าหลายคนน่าจะชอบมากเลยนะครับ พี่นิกเห็นหลายคนส่วนใหญ่จะเม้นชอบเคโรมัสึนะครับรวมไปถึงเกคุงะด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นโปเกมอนนะครับ โปรดตัวโปรดแล้วก็ตัวที่เราได้เห็นบ่อยในโปเกมอนภาค X Y Z นะครับ นี่เคโรมัสึ ตอนนี้ก็แอนิเมชันในบ้านเรานะครับ ก็น่าจะเดินทางเข้าสู่โปเกมอน Sun and Moon Alola แล้วนะครับ เกาะล่าสุดกันใช่ไหม ก็ไปติดตามดูกันได้นะครับ Two Spark Jump ก็มีฉายแล้วนะครับ พี่นี้ก็แอบเป็นแฟนๆ เข้าไปติดตามในช่องของ Pokemon Official Thailand อยู่เหมือนกันนะครับ ก็มีอนิเมะ อ่าตัวนี้ให้เราดูนอกจากภาค Sun and Moon ใช่ไหม X Y Z ก็ยังเห็นมีภาคเก่าๆด้วยนะ Black and White อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ไปดูกันได้นะครับ ย้อนหลังฟรีๆใน YouTube แบบ Official ถูกลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ ที่เป็นภาคไทยเลยนะครับ อ่าตัวที่ สาม แกะออกมาเป็นฟอกโกนะครับ บอกได้เลยว่าแต่ละอันเนี่ยก็เหมือนกันทุกอย่างต่างกันที่แค่ลายยางลบนะครับ ชอบตัวไหนก็ไปซื้อตัวนั้นฟอกโกก็น่ารักใช่ไหมไหน สาม ตัวนี้ชอบตัวไหนกันมากที่สุดนะครับ เม้นบอกพี่นิกด้านล่างได้เลยนะครับ หรือว่าจะจิ้มตรงนี้กดโหวตกันดีกว่า เรามาโหวตกันดีกว่าครับ จิ้มไปเลยตัว i ตรงนี้ปุ๊บมันจะมีอ่าตัวโหวตให้มานะครับ ว่า สาม ตัวนี้ถ้าเริ่มเกมคุณเป็นซาโตชิก็ได้ ปกติในอ่าภาค X Y Z ซาโตชิจะได้เจ้าเคโรมัสึใช่ไหม แต่ถ้าคุณเป็นซาโตชิแล้วมีโอกาสได้เลือก สาม ตัวเนี้ย คุณจะเลือกตัวไหนจิ้มไปเลยครับตัว i ปั๊ม โหวตมา พี่นิกอยากดูว่าชอบตัวไหน เออ หรือจะเลือก choice ที่ สี่ ก็ได้นะครับพิคาชู ก็ลองเลือกกันมาดูได้ครับ อ่า มาถึงกล่องพิคาชูนะครับ สีเหลืองสดใสแบบนี้อย่างที่บอกครับ มีด้วยกันทั้งหมด หก action นะครับ นี่ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า act ที่เท่าไหร่ไหนดูซิ พี่นิกได้ action ที่หนึ่งเลย อ่า ยางลบมีทั้งหมด สิบสอง แบบนะครับ ทวนให้สำหรับใครที่ถามกันมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น <laughs> คือมันมาในทรงเนี้ย มันก็ต้องตั้งแบบนอนแล้วแหละ เพราะว่าถ้าตั้งแนวตั้งมันไม่น่าจะตั้งได้ ดูนะครับ เอาวางแบบนอนแล้วกัน อ่า ก็อย่างที่เห็นครับ ได้มาอย่างละลายนะครับ จะได้แบบว่า ไม่เป็นการที่แบบว่าซื้อมาละซ้ำนะครับ ก็ดีครับ อันนี้แฟร์ดี เพราะว่าเห็นของแถมหน้ากล่องเลยนะครับ ชัดเจน ถ้า เปิดมาแล้วโบอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่ามันหายไปแล้ว แต่อันนี้ดีครับ มีโบโบมาแบบนี้ แถมซื้อได้คนละหนึ่งครั้งก็จัดเต็มไปเลยครับ มี สิบสอง ลายจะซื้อให้ครบก็ได้นะครับ อยู่ที่ว่าใครจะชอบแบบไหน อย่างพี่นิก อย่างที่พี่นิกเลือกมากันเนี่ย ก็จะเลือกแบบหลักๆนะครับ เอาให้ครบ เพราะเวลาเรามาตั้งโชว์มันก็จะสวยนี่ อย่างที่เราเห็นครับ โปเกบอล เคโรมาสึนะครับ ฟอกโกะ นี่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  แล้วก็ฮาริมารอนนะครับ แล้วก็พิคาชู อย่างที่เห็นกันดีนะครับ ก็ตัวนี้มาในกล่องนะครับ กับ แบรนด์ที่เราเห็นกันคุ้นตากันแล้วแหละ เพราะช่วงนี้ออกมาบ่อยนะครับสำหรับโอเดนย่านะครับ ก็ ไปซื้อลิขสิทธิ์โปเกมอนมาสวมเข้าไปในขนมนะครับ ก็ชอบเลยทีเดียว ราคาก็ นิดนึงแหละครับ เพราะว่า ด้วยความที่วางจำหน่ายที่ Only Seven นะครับ หลายคนชอบถามว่า เฮ้ย พี่นิกซื้อจากที่ไหนนะครับ เซเว่น อีเลฟเว่น เลยครับ เป็นร้านสะดวกซื้อที่ใกล้บ้านเรามากๆ แล้วก็มีทุกอย่างครอบจักรวาลแทบไม่ต้องไปไหนกันแล้วนะครับ โปเกมอนก็เข้าไปสิงกันอยู่เยอะมากๆเลยอ่ะอย่างที่บอกครับว่าสำหรับ ใครที่ชื่นชอบขนมนะครับ หรือว่าชื่นชอบของสะสมที่เกี่ยวกับโปเกมอนก็อย่าลืมกดติดตามพี่นิกไว้ได้เลยนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วย เพราะว่าทุกสัปดาห์พี่นิกจะมีไลฟ์สดนะครับ ก็พูดคุยกันแบบสดๆเลยนะครับ ใครที่อยากดูพี่นิกคุยกันแบบยาวๆ พูดไม่หยุดน้ำไหลไฟดับแบบนี้ก็เจอกันได้นะครับ แบบสดๆ แล้วก็ มีคำถามอะไรก็จะเม้นไว้ด้านล่างแล้วตอบนะครับ หรือจะกดโหวตเมื่อกี้ก็ได้นะครับ เกี่ยวกับไอ้เจ้า starter เริ่มต้นเวลาเริ่มเกมอะไรเงี้ย ก็ลองเลือกกันดูได้นะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมเข้ามากดไลค์ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ส่งคลิปนี้ครับรณรงค์เลยครับ ส่งคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆที่ชอบโปเกมอน หรือส่งให้คุณพ่อคุณแม่ฝากเขาซื้ออะไรเงี้ย ก็ส่งกันไปได้ครับ เต็มที่เลยกับพี่นิกสบายๆครับที่ช่องนี้ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปก่อนแล้วนะ ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะครับ อย่าลืม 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 กดไลค์ กดแชร์ด้วย โยโย่